ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ 425 วันนั้นห่วงเฉาเอ๋อและลู่ตงอยู่รอลู่จื้อเฉียงอยู่ที่บ้านทั้งวันทั้งคืนแต่พวกเขาไม่รออีกต่อไปจึงไปพักผ่อนเช้าตรู่ของวันถัดมาห่วงเฉาเอ๋อซึ่งยังคงหลับอยู่ได้รับสายจากศูนย์ฉุกเฉินอีกฝ่ายอ้างว่าลู่จื้อเฉียงประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์หลายครั้งเมื่อวานนี้และเกือบจะเสียชีวิตเมื่อเขาถูกส่งมาที่นี่หลังจากได้ยินข่าวการเสียชีวิตของลู่จื้อเฉียงจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ห่วงเฉาเอ๋อรู้สึกว่าโลกของเธอกำลังจะล่มสลายและลู่ตงอยู่ดูเหมือนว่าจะป่วยเป็นออทิสติกจากความโศกเศร้าที่มากเกินไปแต่สิ่งที่สิ้นหวังยิ่งกว่าคือหลังจากการสืบสวนต่อเนื่องหลายครั้งการเสียชีวิตของลู่จื้อเฉียงดูเหมือนจะไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เกี่ยวข้องกับองค์กรชั่วร้ายบางแห่งในต่างประเทศหลังจากที่หวงเมและซูบาเจียซึ่งเป็นเทพปีศาจทั้งสองได้ใช้พลังเวทมนต์ของตนเองเพื่อสอบถามข้อมูลเล็กน้อยพวกเขาก็พบว่าการตายของ LU จิกิอังเกี่ยวข้องกับน้ำที่ลึกกว่าและน้ำที่ลึกเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดวิกฤตที่ไม่อาจจินตนาการได้กับหวงกาเวอร์และ LU ดงยู ดังนั้นทุกคนจึงระดมความคิดและคิดหาวิธีปกปิดข้อมูลของหวงกาเวอร์ให้หมดสิ้นและภายใต้การเตือนสติของจิตสำนึกแห่งโลกเบไก่และคนอื่นๆก็พยายามกันเล็กน้อยในความลับนั่นถูกต้องแล้วเป็นเพราะความช่วยเหลือของเบไก่ที่ทำให้หวงกาเวอร์ได้รับเลือกเป็นผู้พิทักษ์อวกาศเวลาโดยพลังแห่งกฎแห่งกาลเวลาและอวกาศในที่สุดเมื่อหวงกาเวอร์กลายเป็นชายที่มองไม่เห็นในสายตาของโลก LU เซียวเกียนและคนอื่นๆก็เข้าใจทันทีว่าพวกเขาควรทำอะไรในช่วงเวลาต่อไปใช่แล้วเช่นเดียวกับที่เซี่ยวเกาและศาสตราจารย์ LU พูดไว้ในอนาคต LU เซียวเกียนและหวงกาเวอร์ด้วยความช่วยเหลือของทุกคนกลายเป็นคู่รักในนามเท่านั้นจากนั้น LU เซียวเกียนก็ใช้เทคโนโลยีที่ LU จิกิอังทิ้งไว้เพื่อล้างความทรงจำทั้งหมดของ LU ดงยูก่อนอายุ6ขวบในสมองของเขาอย่างแข็งขันและหวงเดฮัวยังได้ฉีดความทรงจำปลอม6ปีเข้าไปในหลานชายของเขาด้วยปรากฏว่าทั้งหมดนี้เป็นแบบนี้นี่คือประโยคสุดท้ายที่พ่อของ LU พูดกับ LU เซียวเกียนและ LU ดงยูก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไม่นานหลังจากที่พ่อของ LU เสียชีวิตแม่ของ LU ก็จับมือเล็กๆของ LU ดงยูไว้และหลับตาลงตลอดกาลด้วยความเสียใจและไม่เสียใจในปีที่ LU ดงยูอายุได้8ขวบตำรวจที่อยู่ภายใต้การบริหารระดับสูงของตระกูลปลูกดอกไม้โดยตรงได้นำอุกกาบาตคืนจากองค์กรที่ไม่ดีในประเทศโพ้นทะเลและนำกลับไปให้ LU เซียวเกียนและหวงเดฮัวและตำรวจยังได้อธิบายให้ทั้งสองคนฟังว่าผู้กระทำความผิดในการตายของ LU จิกิอังคืออุกกาบาตนี้เมื่อ LU เซียวเกียนรู้ว่าอุกกาบาตมาจากครอบครัวของฮีแลนด์เขาต้องการคืนมันให้กับเจ้าของเดิมเป็นผลให้ภายใต้การเตือนของจิตสำนึกของโลกเบไก่และคนอื่นๆส่งข้อมูลบางอย่างไปยัง LU เซียวเกียนอย่างลับๆหลังจากได้รับข้อความจากบุคคลที่ไม่รู้จัก LU เซียวเกียนก็พบหวงเดฮัวและทั้งสองก็ตัดอุกกาบาตอย่างระมัดระวังทีละชิ้นหลังจากตัดเปลือกนอกของอุกกาบาตออกฉากที่เผยให้เห็นก็คือชิ้นแล้วชิ้นเล่าดูเหมือนจะเป็นชิ้นส่วนของคริสตัลทรงกลมที่ต่อเข้าด้วยกันหลังจากลอกชิ้นส่วนทั้งหมดออกแล้วในชั้นในสุดของคริสตัลทรงกลมจริงๆแล้วมีตุ๊กตาคริสตัลใส่ราวกับคริสตัลสาวน้อยโง่หลังจากเห็นตุ๊กตาคริสตัลนี้ LU เซียวเกียนและหวงเดฮัวก็พูดพร้อมกันถูกต้องแล้วชาวโลกไม่ได้ใช้วัสดุของอุกกาบาตในการสร้างร่างกายของสาวน้อยโง่แต่ร่างกายของอีกฝ่ายถูกห่อหุ้มด้วยอุกกาบาตในตอนแรกจากนั้น LU เซียวเกียนก็มอบชิ้นส่วนคริสตัลให้กับ DR เชงและคนอื่นๆที่ยังค่อนข้างเด็กจากนั้นเขาและหวงเดฮัวก็เตรียมใช้ข้อมูลของเจ้าชายและพายุทรายเพื่อสร้างหรือฟื้นฟูซิลลี่เกิร์ล ในทางทฤษฎีเจ้าชายและพายุทรายต่างก็เป็นโทรศัพท์วิเศษที่คัดลอกโดยใช้ข้อมูลของซิลลี่เกิร์ลดังนั้นการใช้ข้อมูลของพวกเขาจึงสามารถฟื้นฟูซิลลี่เกิร์ลได้อย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามเมื่อ LU เซียวเกียนและหวงเดฮัวเริ่มโครงการฟื้นฟูซิลลี่เกิร์ลพวกเขาก็ประสบปัญหาต่างๆอย่างต่อเนื่อง เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วในปีที่ LU ดงยูอายุ 14 ปี และโครงการฟื้นฟูซิลลี่เกิร์ลยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของความคืบหน้าด้วยซ้ำ เมื่อเห็นพ่อของเขาทำงานทั้งวันทั้งคืน LU ดงยูที่มีเหตุผลก็ต้องการแบ่งปันแรงกดดันบางส่วนกับ LU เซียวเกียน ดงยูไปเล่นคนเดียวสิหลังจากที่พ่อและลุงหวงสร้างซิลลี่เกิร์ลร่วมกันแล้ว คุณก็สามารถพบแม่ของคุณได้นี่คือลักเกี่ยวเคียนที่ยุ่งวุ่นวายนี่คือประโยคที่ LU ดงยูพูดมากที่สุด หลังจากได้ยินประโยคนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อจะได้พบแม่โดยเร็วที่สุด LU ดงยูก็เริ่มมองหาวิธีที่จะช่วยให้ LU เซียวเกียนและหวงเดฮัวเอาชนะความยากลำบากทางเทคนิคต่างๆ หลังจากการค้นหาอย่างจริงจัง บริษัทเทคโนโลยีที่นำโดยคุณหยางกำลังเตรียมที่จะเปิดตัวเทคโนโลยีที่สามารถฝ่าฟันความยากลำบากอย่างหนึ่งได้ ดังนั้น LU ดงยูจึงนำเทคโนโลยีที่เขาพัฒนาขึ้นไปที่บริษัทของเมื่อหยาง โดยหวังว่าอีกฝ่ายจะแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีในมือของเขาด้วยเทคโนโลยีของเขาเอง ผลที่ตามมาก็คือไม่คาดคิดว่าหลังจากคุณหยางยอมรับเทคโนโลยีของ LU ดงยูเขากลับหันหลัง และปฏิเสธที่จะยอมรับ ใช่แล้วเขาข่มเหง LU ดงยูอย่างสมบูรณ์ ซึ่งเป็นเพียงเด็กที่ไม่เคยสัมผัสโลกมากนัก เมื่อ LU ดงยูถูกหลอกครั้งแรกครอบครัวเบไกรู้แล้วว่าทำไมอีกฝ่ายถึงกลายเป็นบุคคลอันตรายอย่างยิ่งในอนาคต ใช่แล้ว ตั้งแต่วินาทีที่เขาถูกนายหยางหลอกนั่นเป็นสัญญาณว่า LU ดงยูกำลังจะกลายเป็นคนชั่วร้าย อย่างไรก็ตาม LU ดงยูไม่ได้ชั่วร้ายทันที หลังจากถูกหลอกครั้งหนึ่ง ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็เอาเทคโนโลยีของตัวเองไปให้เจ้านายของบริษัทอื่น โดยตั้งใจจะแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีของอีกฝ่าย แม้ว่า LU ดงยูจะระมัดระวังในครั้งนี้ และลงนามในข้อตกลงแลกเปลี่ยนกับอีกฝ่าย แต่อีกฝ่ายก็ใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ทางกฎหมายบางอย่าง และดำเนินการบางอย่างตามข้อตกลงดังกล่าว เป็นผลให้ LU ดงยู ถูกหลอกอีกครั้ง เนื่องจากวิธีการอย่างเป็นทางการไม่สามารถทำได้อีกต่อไป LU ดงยูจึงต้องใช้แนวทางที่ไม่ธรรมดา ดังนั้นเขาจึงสร้างนาฬิกาวิเศษที่สามารถทำให้คนบินได้ ล่องหนและทรงพลัง จากนั้น LU ดงยูก็ตรงไปหา2บริษัทที่หลอกเขา และขโมยเทคโนโลยีของอีกฝ่ายไป จากนั้นเขาก็มอบเทคโนโลยีทั้งสองให้กับ LU เซียวเกียนและหวงเดฮัว โดยไม่เปิดเผยชื่อในชื่อเมอร์วาย เนื่องจาก LU เซียวเกียนและหวงเดฮัวทำงานลับๆ พวกเขาจึงไม่รู้ว่าเทคโนโลยีทั้งสองนั้นเป็นของคนอื่น ดังนั้นหลังจากพิจารณาอย่างง่ายๆแล้ว พวกเขาจึงใช้เทคโนโลยีทั้งสองเพื่อเอาชนะปัญหาทั้งสองประการในการฟื้นฟูซิลลี่เกิร์ล หลังจากเห็นว่าวิธีการของเขาได้ผล LU ดงยูจึงใช้แนวทางแรกอย่างเปิดเผยแล้ว จึงลับๆโดยเยี่ยมชมบริษัทเทคโนโลยีที่สามารถแก้ปัญหาในการฟื้นฟูซิลลี่เกิร์ลได้ทีละแห่ง ใช่แล้ว เขาเยี่ยมชมเทคโนโลยีอย่างเปิดเผยก่อน หาก CEO ตกลงที่จะแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีก็คงจะดี แต่ถ้า CEO เป็นกลุ่มคนที่ไม่รักษาคำพูด LU ดงยูก็จะขโมยเทคโนโลยีของพวกเขาไปอย่างลับๆ เป็นผลให้ในบรรดายักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีเหล่านี้ ยกเว้น CEO ที่ค่อนข้างซื่อสัตย์1หรือ2คน ส่วนที่เหลือส่วนใหญ่เป็นนักต้มตุ๋นที่ชอบกลั่นแกล้งเด็ก เมื่อเผชิญหน้ากับ CEO เหล่านี้ที่หลอกลวงเขา LU ดงยูก็ไม่มีความเมตตาเลย เขาถูกหลอกในตอนกลางวัน และขโมยเทคโนโลยีของอีกฝ่ายไปในคืนนั้น ตำนานเมืองเกี่ยวกับโจรบินได้ซ่อนตัวแพร่กระจายไปทั่วในวงกลมนี้ ใช่แล้วมันคือโจรที่บินได้และหายตัวได้จริงๆ